สบายดีเดอ้อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC สุกุสุกนเนาะยินดีตอนรับเข้าสู่สอง้านานึ่งเก่าตอนนี้มาบ้านแล้วพี่น้องเลยหลังจากเขาขไปปากเซ่นอนสีคืนหนึ่งมาบ้านบานพ้นสิตกพี่น้องโอ้มีเนาะมือนี้แดดเบิดมือเพราะว่าเขาจะว่าพายุเขาบัานที่เจ็ดไปตอนนี้บ้านที่แปดแล้วพี่น้อง บ่เห็นผลเถอว่าดีนะพี่น้องที่ฝนมาตกแต่กังองอยู่ข่า,า,ขาวว่าพายุสีเขาก็คือบ่เห็นพอมิด <c ười> แดดบดมึกเลยจัพี่น้อง,องไอ้เมือนี่ทุกคนอันตามอีพีก่อนเนาะวันนี้ขอไปปากเสวาเมือน,นี้ซิมียังมาเสื้อไยเนาะเมือนี้พี่น้อง พาน้อยชีมีของมาเสืร์ไผเนาะแต่ว่าบเบาดังเลยพี่น้องเดี๋ยวพิ่เจือหูยากหูวงว่าวาเสิร์ฟไผไผ่เนาะถ้าติดตามสมพี่น้องเลยพี่เจืหูเอี่ยชื่อคลิปเนาะันนี้ออกมาถ่ายอยู่ตรงหน้าเนาะเขาหองก็เลื่มถอกเลยพี่น้องเนิะเื่มถอกเรื่มเป็นห่วงเลยนี่สิบ เลยเกี่ยวเซ้ยได้นี่พี่น้องดีที่ว่าหน่ะมันอยู่เนาะหนาหนาแบบนี้มันมีเลยก็เลยมันก็เลยยังถอกอยู่สงสัยดูมันเกิดมาจากตอนเี่แม่มันเนาวเว้ยดุงไงเกิดมาจากมืออื่นมาเกี่ยวเขาเกี่ยวตัวได้พี่น้องอันนี้แม่เนาะ สบายดีสบายดียังมัดอะไรใช่มัดเขาในหันจะไปเกี่ยวเกี่ยวเขาเกี่ยวตัวอะไรนี่มืออื่นเกี่ยวได้ไหมเออมือได้เอาหนีนะกระบายวังเกาะเดีี๋ยวน้ไปมวังเกาะพอดีตัดพอดีหนักเออบมื่ท่านไดินไปเบิ่งเขาวบังเกาะสัมบินอ๋อจะงะบังงะหอมพอดีตัดพอดีตัดแดีวว่ะเดี๋ยว่านเรายังเต็งนักอยู่ใหญ่หนักมันยังได้เออมัน อยู่หน้าร้อกกไดกันไปสั่ไปกันสิได้สีได้กินอยู่หรอกบาดนี้จุกพอได้กินอยู่หรอกเนาะเจะได้ได้ฮะจะบอได้ได้เท่าไหรกินเขาไปกับบางะไม่รองไอ้ปีนี้ฮะดีแล้วมันยังสีพอได้เกี่ยวนี่ยสูงนี่เขาขาวแต่ว่าเนาะมันเริ่มถอกได้เริ่มเป็นห่วงดีเลยแม่มันเป็นแมงหรอ มันก็บโตึงป็นไงดอกเขี่ยล,ลูเนาะเขี่ยมันก็อยู่ในหันมันมีเสือโดเขาบอก่าคันสีเห็ดไหมค่ะให้เอาเกลือมาบานบะไคเลยหายขาพิอ่ะ,จะเจ้าพนท,ที่เขี่ยยดอีกหนึ่อ่าีนี้คุว่เขาไปกับา่าง่ะมันเขี่ยลงพี่น้องเลยอมเดมัดน,น,นเขาเขาฮะเขาหน้าเข่ยยังงามเลยเนาะ กกางงบ้อตัวนี้เขาหน้าเหือกพี่น้องเนื้มันมาย่อมมาย่อมมันถอกบอสมัมจะมือห่วงถอกห่วงบอถอกแล้วก็ข้าอันไปอันตัดกับติหย่างบ่อนอันติดัดละยยูเที่ยวบ่อนทางติดทัดบละดอปเที่ยวเอาแต่ปลาใช่ไหเที่ยวเอาแต่ห่วงนเเอออาาันนมี่พี่น้องอีแม่ก็ยังทันหูได้นี่ มื่อวานนี้สีสะพายวันเกิดปักสสุกแม่ทำอ้าววันเกิดจะเหินวันเกิดยอดลังอ้วาวเดี๋ยวบอกพี่น้องกนะ่อนเนาะเดชพี่น้องพอดีว่าสีเฉลยจ้ะเมื่อนี้เ้าสีเห็ดเสะพายวันเกิดเนาเนเนะยอดลังให้ไอ้สุเนาะพี่น้องมา พราะว่าวันเกิดม,ม,ม,มันมีของขวัญยังให้เพิ่นดีก็เลยถือโอกาสมีเอื้อยหกักทางอเมริกานะเพิ่นฝากเงินมาให้วันเกิดของขวัญวันเกิดย้อนลังให้สุขเนาะใจใะละลายเนอะวันนั้นก็เลยเป็นกำลังใจฮะไปซื้อเค้กเลยพี่น้นงพอดีว่าเอื้อยเพิ่นฝากมาหนึ่งร้อยเนาะหนึ่งร้อยดอลลาร์วันนั้นก็เลย ไปสั่งเมืางวานนี่แหละเขาไปสิค่ะถาเอาเค้กจังไดมาเมือน,นี้เนาะพี่น้องสั่งง่ายก็จะฮิดเค้กเค้กใส่เงินเนาะพี่น้องพอดีเมือนี้สิลองเออฮเ็ดเซฟไพร์บ่เคยเฮ็ดเซฟไพร์จักเทื่อนะเนาะเฮ็ดแต่ข้าวพูนแต่ข้าวก็อันส่องไอด้ดอนผ่านไม่ใหม่หมดละสามสี่ปีหลังพมดแล้วพี่น้องอมันเกิดแล้วเนะาะแต่จะมาหาปีเดียวจันก็ได้อยาก เซอร์ไพรส์เนาะบันเกิดไอซุปยอดลังให้เพิ่นเพื่อว่าเพิ่นสิเป็นยังไงเนาะดีใจวะตอนแรกนี่สิเซอร์ไพฟบัณฑ์เกิดได้ด้วยหรอเซอร์ไพรส์ในอันนั้นเนาะถ้าเข่าหรอกินเข่าได้ยัจะกินเข่ากับกินเข่าเล็กซะแล้วก็เจ้งสิเอาเค้กมาให้เป่าบานจะเป่าบอกไฟเลย

con khẩu ta là kinh nghiệm tặng khoảng nghịch cứ tặng còn đang kinh kinh là gì cái chàng áo ngân hay, đây áo ngân hay, cái chàng, ăn, hay. Cái chàng okay, thả bừng lòng ăn cái bài giật hạnh không

เห็ดน้ำตอนบอน้อยผูแเล่พี่น้องเนียเปิดสองเปิดยังหายทำยิดซื้อโทรศัพท์โทรศัพท์เนาะซื้อโทรศัพท์ให้แต่ข้าวหกปีก่อนเนาะไปเบิ่งคลิปตอนนั้นเงยังนิดน้อยหนายังอ่อนๆอยู่ปรจักรยังพากันไปไทยเนาะพี่น้องเห็ดพาสปอร์ตหายไปถ่ายคลิปอยู่ไทยไปหาเอื้องแล้วก็พาไปซื้อโทรศัพท์ ด้วยแหละอ p ปโป้นะตอนนี้คือมาแล้วกับสังสองให้บันานสังสองให้มาถ่ายคลิบจังว่านี่ทุกมือนี่น้องี่น้องมียูไม่กินกัะยอนให้ชุเน้องี่น้อเนะดนันคนในขอบขั้วนาเตอโดอนเดวันนะกับอะไนสี่คนล อันไหนกว่าต้งเห็นเอาแเห็นพี่น้องเงินไก่เงินแจกได้ได้นำเนาะงานเหตุยูทูบนี่แหละพี่น้องเอ้แต่ว่าอยากให้ไล่ไล่อยู่หรอกแต่ว่าส่วนนี้แหละยูทูปกับวิวก็ค่อยดีเนาะมันบอด่ายที่แต่ก่อนส่วงนี้กับบินไปแหละครับใช่ประกันเลยวันนี้จ่ายค่ารถค่ายางเหนื่อยเลยอยให้น้ำใจเนาะ ทำก,กับล่างเฮ <c oughs> รออะไรแคบเอาหายทำเลยเนาะพี่น้องไปสั่งนะครจะเห็ดเค้กท่ามาหอดเค้กจกนเปือ่อยพี่น้องเอ้ยมาตอนแลดเนาะเพราะว่าเฮาอยู่ไกลตัวเมืองแน่พี่น้องเพื่อจะขี่รถออกมาจากปากเสก็พวดที่เค้ก,กินเปือ่อยจนหนามันบึ้เปเบิด ก็มาพรมกันเยอเชียวมาพรมกันดิไม่คิดไฟแลยนะเออน้ามาถามเบิ่งน้ำกันเด้๋ยพี่น้องเดี๋ยวมือแรงพิเหดคลิปแบบมาได้สิตีนั่งกินเขาเลยนะกินเขาเนี่ยน้ำกันในท่าเข่าแล้วก็ตั้งกล่องไว้ซื้อใต่กับจังสีเอาเค้กมาให้นะมาเบิ่งปฏิกิริยาใหญ่สุดคนจีเป็นจ้าใหญ่น้ำพี่น้องเนาะ ถา่าติดตามเบิงน้ำกันอีพอตัดเขาสวงแรงพี่น้องไปพอแล้วมาพี่น้องไปน,นะแต่อาหารดีเนะเกลือกันอิเมลพันธุ์เด็ดอัมันกันบอหรือเผอมันกันนะคือว,ว่าเขาเปียกพี่น้องเขาเปียกไหนบ้านไหน นี่น้ำมาไป้ื่กันหน,นี่งน้ำกินขับเกลี่ยน้กันด้อพี่นอ่อา,ายแล้ว

โมีเนาะปกควรไคะมื่อหร่ช่วกันก็ควรนะคนเดียวก็มาอ่เนาดดเหรอแก้วบอลจบอืมมันตามเขาแสกเขอดีจะไม่ได้านจะแก่ก

Rồi. Chết quá. Rồi. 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 Các hãy nhớ đăng kí Để không bỏ lỡ những video hấp คนตอนนี้คือที่แดกว่าสิเอาห้ตอนกินเขา่าแต่บางว่าสิบ่เอาซะมันสีอันนี้เนาะตอนนี้ซุกเงินเข่าไปห้องเ่าสิเอาห้ตอนตอนนี้แหดดได้ให้อีเมลไปขอห้องปวดเล็กเนี่ยหรือเปเออจะ่านใช่หมใชล้มัดจังไลยขึง มันขึ้นว่าเป็ดบาเนี่โอ้เค้กง่าไหนพี่น้องเขาจะเห็ดให้เมาเบิงหนาเค้กนะอันเบื่งหน้าเบองนาเบน้ะสร้างมันแะสร้างมันี่เลยแบบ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 สิวานนี้จะให้อีเมลเนาะเป็นคนถือจะไปขอ ของห้องเลยวะซุกแมนของมือมือนี๋สิแมนของมึงว่าเข็ตคือของของจากเสือนี่สิมซุกอันนี้มีแมนของมือมั้ยหนิเดี๋ยสิเอขอีขอหอ,อ,องหนไป <c oughs> ทุกคนมาเบิง่งไอซุกกันสิ <c oughs> มีสีหนาจานังไหนเปนเพื่อนห้องอ่อนมากมากลยอู้

อยี๋เอาเงินให้เพิ่นก่อนเนาะเพราะว่าย้อนหลังมันเกิดเพิ่นมาท่านให้เงินเพิ่นก็ได้อยากซองเส փ ให้ดีอผ้เงิเออเน่เน่เน่เอ้าหาเซนกิลตกใจเด้อน้องสายคอยเดี๋ยวมีคนอยนำด้อยคอยหาเซนเออยังสิยหายอยู่ เออให้ในท่าน่ะสูตเค้กสองแสนบิ่งนะใจเด้อขออย่าพี่น้องเลยยอดล้างให้เพิ่น เพราะว่าให้มีความสุขเป็นบังๆเใช่ไหมคือว่าเป็นคู่พี่น้องเบิร์ตสุขูโค้ดสันบอมีเจ้าบอมมบ่มียูทูบเบอร์ในบ้านตันดาพ่อวัยพ่อหุู้มมีความสุกดีกว่านี้ได้บัดนี้นห้พี่ด้วอให้เดินให้พ่อแม่อาศัยไผ่เพิ่งเด้อย่อยยอดทุกคนให้เลยอาศัยไผ่เพิ่งเพิ่งจุ่นมุน อาไอาไนเวอร์ถเลยผจ่เด้อผึ้งเพิ่งปาอาไซจะอุ่นี้จะเป็นก๊กเป็นข้าวอนีบนนีบ้านเ้เออเอาขึ้นขึ้นเอาขึ้นมาพี่บอดีใจบอดีใจเฮ้ยนี่อาไซไอาไซบ้านเกดอันนี้เอือยทาง U S A เนาขอบใจเด้อเอือยทาง U S A อเอือยยูดีีแหงเอ ใจได้ๆเด้อขอบใจขอบมุกเกบใจได้ๆนะความใจเด้อได้ีไม่แห้ขอบมก็ใจได้ม่ไม่ยังเลยนั่นก <đây> ินได้กระสูใส่นี่แน่่งเน่ยากท้องเต้นมาแต่แค่ท้องเมื่อนี่นะไหตั้งวะเมื่อ่นั่น เด็กเอาเืองมมันเท่าไรกว่ากงเงินนี่เออเค้กมันลึกโอ้ยเนี่ยดึงเน้นี่โอ้พี่น้องดึงงดึงวังอู้ใบแสนด้วยโอ้ไม่หรอู้ทิพย์หลานมาจัดมาจัทิพย์หลานออดึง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 ว้าวว้าาดา

ไปขวยนะโอ้เวิร์ดอีกแล้วิครปลาในดีวะนี่พี่น่อ่น้องนี่เสือไพร์นี่ป้าท่ถูโอ้ขอบใจเด้อโอ้แสแสของข้ออนี่ตี้ดีนรดีว่าดิว้าวที่ถโต อันนี้องแม่เนี่ยด้อหอมกันเตี้ยเลยเอาอันนี้ของเอื้อยกับหอมเตี้ยยังคอยหอมมั้ยนะอันนี้เอื้อยเอื้อยทั้งมีกาเนาะจุ๊บึงไปเบิ่งคลิปตัวเก่าอันนั้นสิเอาให้คืนให้เบิ่งเนาะตลกตลกพี่น้องไอ้ถ่ายคลิปไก้สุกแต่นะหนายังอ่อนอยู่อันนี้เงื่อนคอยด่านหนึ่งเงืนเอื้อยทั้งมีการซองหลาน ลาฟางมาเส փ ไว้ันเกิดหย่อนลังปัใจเด้อเกอดเด้อป้าเกิดคนเก่าคนเดิมอ่แหละทุกคนนี่โอ้จะถึงจกบอเนาะแหงเข้าใจเห็นแหงยง่ามีดีเลยพี่น้องหามดได้หอดก้าวหง่า่อปรยะม้าะตอนนั้นบัจจยเด้าคัง้าจังสีหายร้ายร้ายกว่านี้ส่วงนี้บุคอยบุคอยมีบัดได้ไหมเนาะ เสียงในยูทูบยังอยากไปหยาดตัวนี้ตัวนี้ห้องัตวนี้ตัวนี้หาเชนนี่ของน้องอันโอ้น้องอันกับไห้น้องอันกับไห้นี่มาเพียบเลยไม่ตัวเดาแห่งบ่มีเงินรเออน่องอันสบายดีน้องอันก็ยังไห้ยังไห้บ้านเกิดแมนเพราะว่าที่ไห้จะบังหันผู้แหละก็เลยมาจิโอน์ไห้ก็เลยโอพอดีน้อยๆแต่ก็เลย หายพอดีหายหลอดนี่จ้าเพื่อดีนี่เลยหายความความแพงอยู่นะพี่น้องเลยจริงว่าหายก็ได้นอน้องหาเงินบล่อยได้ปนไหนมาให้หมดใหนี่นี่จะได้แต่ด้อีนพอดีเอาว่างเสือมาให้แล้วพี่น้องคนนอต้องขอบใจน้ำแถวซุกเลยนะเอาว่าลูกว่านเกิดมั้วนนี่ดอยเออแล้วอ๋อหย่อนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยสอยดันไอ้น้อง พอมีอยู่มีกินไหนมีเมื่อเนี่ยนาะพี่น้องเนาะพัดทว่าหนองชุกเป็นคนทางปากคนแหลกคนช้าคนแหลกแต่เพราะว่าเพื่อนเป็นคนดีเนาะอาเคจยูน้าเนาะพี่น้องบ่มีหนองชุกเก่บ่มีขอบขวดอินดี้หีบแห้งคนหัวใจกครแหลมพี่น้อง ไปเอาซ้ำนี่แหละปีนี่ปีนาปีฮื่หุ่นแหละจังเอาไหมจะได้กับขับบ้านน้อยตั้งใจคีบอะไรต่างใจเลยพี่น้องพอะมีเงินมีครับเบิ่งลายเบิ่งหักบ้านน้อยลายเนาะดนเห็นตั้งใจคีบคนแล ส่องหนึ่งมันเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเลยพี่น้องบันทึกสิถ่ายคลิปสิเพรียงเอ้ลูกเห็นไม่ได้ถุงเลยเจอบใจได้หลายเด้อขอบใจเบาวน้อยขอบใจน้องอันตกใจกันเอื้อยท่ามอันนี่กาเด้ออขนี่ยเผนซัพพอร์ตตลอดเนาะแล้วก็เป็นซัพพอร์ตเบาวน้อยแล้วก็ครอบครัวตลอดแนวมุมเบาวแล้วก็ทีมงานเนยไลฟ์สดเป็นกะ นั่นนู่นี่นาะพคืน้องขอบใจได้พายเดอรที่เอ็นดูขอบคุาบเาสุกเดอดโอเคแล้วพี่น้องนี่แหละเมื่อนี้ก็หย่อนลังมันเกิดเนาะเห็ดเสื้อไผ่คิดว่าออ การขิดหนาหเดิมมือนะายบายอบาน๊ยพี่